ทั้งบาปทั้งบุญ ก่อนก็ดีหลังก็ดีทั้งดีทั้งชั่วใหม่ก็ดีเก่าก็ดี ยังจะเป็นปัจจัยส่งทอดให้เกิด ซึ่งกันและกันขึ้นมาดีทำให้เกิดชั่วขึ้นมาชั่วเป็นปัจจัยให้เกิดดีขึ้นมา มันสลับซับซ้อนมากบางคนประพฤติดี ช่วยฟังให้ดีอีกนะ ว่าตนเองดีมากก็เลยกลายเป็นชั่ว เพราะความดีนี้เองทำให้เราหลงหลงตัวหลงตนเลยกลายเป็นคนชั่ว เป็นพระขึ้นมาเข้าใจว่าตนเองปฏิบัติดีแล้วคณะของเราดีคณะอื่นไม่ดีเลวทราม ไปเห็นใครก็เกิดดูถูกดูหมิ่นติฉินนินทาจนลืมเมตตาปานี ลืมว่าทุกคนก็อยากดีอยากปฏิบัติดีอยากเป็นคนดีแต่เหตุแต่ปัจจัยสภาพแวดล้อมยังไม่พร้อมท่านผู้นี้ก็เลยมีวิวัฒนาการทางจิตมาระดับนี้น่าสงสาร น่าเมตตาปานีถ้าควรแก้ไขควรได้ช่วยเหลือกันได้ก็น่าจะดีเปล่าเลย หลงว่าตนเองดีเสียแล้วไม่ต้องพูดแต่พระแม้แต่โยม โยมบางองค์อยู่วัดนี้บางคนอยู่วัดนี้ก็มาเข้าใจว่าแต่พระวัดนี้ดีโยมวัดนี้ดี ไปหาวัดอื่นว่าแต่เขาไม่ดีไปหมดเลยเอาไปเอามากลายเป็นตนเองไม่ดี ตนเองก็เลยกลายเป็นทุกข์ตนเองก็เลยกลายเป็นชั่วชั่วเพราะดี ดีทำให้เกิดชั่วชั่วทำให้เกิดดี บางคน ไปไหนเขาก็ว่าเราไม่ดี ยังไงยังไงเขาก็ว่าเราไม่ดีก็เลยอาศัยความไม่ดีนี้แหละมาเป็นเครื่องตักเตือน อาตมานี่ บวชแบบโบราณ บวชแบบโบราณ บวชแบบโบราณไทยเดิมนู่น คือบวชแบบมหานิกายเก่านั่น ทีนี้พอมาถึงยุคนี้มหานิกายไม่ดีเขาว่ามหานิกายไม่ดี ค่านิยมตกต้องบวชเป็นธรรมยุตจึงดี แต่อาตมาคิดว่า ไหนๆมันก็ไม่ดีแล้ว ไหนๆมันก็ไม่ดีแล้วเอาเถิดมันไม่ดีขึ้นมาเองดอกถ้าไม่ทำให้มันดี เราก็จงกระทำทุกสิ่งทุกอย่างพยายามทำอันไหนมันจะดีจะงามเป็นมหานิกายนี่ก็อาจจะดีได้ อาศัยความชั่วที่เขาว่ามันชั่วมันไม่ดีนั่นแหละมาเป็นเครื่องเตือนจิตสะกิดใจว่าอย่างนี้มันไม่ถูกต้องอย่างนี้มันไม่ดีนะครูบาอาจารย์ฝ่ายธรรมยุทธ์ท่านประพฤติปฏิบัติอย่างไรมันดีเราก็ทำกับท่านได้ท่านคงไม่ห้าม พระพุทธเจ้าก็คงไม่ห้ามว่าอย่าไปทำเหมือนพวกนั้นนะอย่าไปทำเหมือนพวกนี้นะ พวกไหนดีละมองดูเป็นตัวอย่างกัลยาณมิตรตาเอามาเป็นที่ปรึกษาเอามาเป็นพี่เลี้ยงเอามาเป็นครูบาอาจารย์ก็ทำให้มันดี เสร็จแล้วก็ย้อนคืนไปสู่หลักธรรมของพระพุทธเจ้า กัมมังวิชาจะธรรมมาจะสีลังชีวิตมุตตมังเอเตมัจจานะสุสตินะโคเตนะนะทะเนนวา กรรมคือการกระทำ วิชาคือความรู้ความเข้าใจในการกระทำอย่างถูกต้อง ธรรมคือการประพฤติปฏิบัติให้ในกายในจิตในเนื้อในตัวมีธรรมมีสมาธิศีลสมาธิปัญญาขึ้น สีลัง ความเป็นผู้มีศีลชีวิตมุตตมังสิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดความอุดมแก่ชีวิต เอเตมัจจานสุสติสัตว์ทั้งหลายบริสุทธิ์เพราะธรรมเหล่านี้ นะ โคเตนะนะทะเนนวาไม่ใช่จะบริสุทธิ์เพราะโคตรเพราะทรัพย์ ไม่ใช่จะบริสุทธิ์เพราะว่าบวชในหมู่ดีในนิกายดีไม่ใช่จะบริสุทธิ์ว่าเกิดในตระกูลดีแล้วดีโลด เกิดเป็นพระราชามหากษัตริย์ถ้าทำไม่ดีก็ไม่บริสุทธิ์ ดังที่เราเห็นในโลกที่ผ่านมา ประเทศไหนๆก็มีพระราชามหากษัตริย์แต่ท่านเหล่านั้นเมื่อไม่ตั้งมั่นในธรรมก็ไม่สามารถจะอยู่ในจิตใจของมหาชนได้